ขนาดไหน
ทุเรศอ่ะ
น่าเกลียดที่สุดจริงๆเพราะฉะนั้นผลประชุมใดๆเปลืองค่าแอร์เปลืองค่ากาแฟเสียเวลาค่าน้ำหมึกปากกา
เสียเวลารอด้วย
อืม
แค่น้ำหมึกเนี่ยกระจอกง่อยขนาดไหนเรายังรู้สึกว่าเสียเวลาประชุมกับมันเนี่ยกี่รอบกี่รอบแล้วไม่มีผลใดๆ
ค่ะ
อืม
ไม่ได้สนใจข้อตกลงใดๆบนโลกใบนี้ออตตาวว่ามันก็แค่กระดาษแล้ววะ
อืม
ทำอะไรมันไม่ได้มันก็ยังวางระเบิดมันก็ยังเปิดประเด็นในการที่จะมาโจมตีฝั่งไทยแต่ทหารไทยเอาไม้ตายออกมายิงแม่ง
อืม
เอาดิ
แต่ไม่ได้ยิงด้วยกระสุนปืน
ค่ะ
อืม
ยิงด้วย LRAD ใส่งานนี้อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีชมอีกที
คือเสียงอะเข้าใจนะ
เรา เข้าใจไหมฮะ
แล้วมีใครตดเหรอทำไมเอามืออุดจมูกกันขนาดนั้นน่ะ
เออเขาปิดจมูกกันทำไมพี่ต้น
รู้จัก LRAD ไหมถ้าไปใครชุมนุมทางการเมืองจะรู้จัก
อ๋อมันมีเสียง
เออ
LRAD คือเครื่องส่งเสียงความถี่สูง
ไซเรนเฮด
ครับ
ปรากฏว่าคือหูจะแบบหนวกไปเลยนะ
หูดับเลยอ่ะ
หูดับไปในชั่วคราวเลยปรากฏมันก็ตกใจพอยิง
ค่ะ
LRAD ใส่มันเอามืออุดจมูก
แต่ว่ามันไม่เอามืออุดหูอ่ะ
อ๋อ
หรือว่าเสียงมันเข้าทางจมูกเหรอคะ
ไม่เขากลัว
กลัวอะไรอ่ะ
เรายิงสารเคมีใส่
โอ้
ใช่
อูตาย
เขาไม่รู้จัก
มันไม่รู้จัก
เขาไม่รู้จักอาวุธชนิดนี้
โอ้ ลูกเล็กเด็กแดงแทนที่จะเอามืออุดหูเอามืออุดจมูกกันใหญ่เลยลูก
อุดจมูกกันหมดอุดจมูกกันหมด
โอ
เอ้ย
เพจ้ทัพบกทันกระแสเลยบอกเอาขแมอุดผิดที่แล้วพี่
ตายละ
โอ้โหฝ่ายแตงกิ้วจริงๆว่ะ
ก็
จริง
ผลพวงมาจากระดับสติปัญญาที่มันไม่ได้สูงมากแล้วมันเชื่อข่าวปลอมก่อนหน้านี้ไงก็มาลีแถลงทุกวันว่าบ้านเรายิงสารเคมี
ก็เลยไม่รู้เรื่องรู้ราวโลกเขาไปถึงไหนแล้ว มันเลยกลัวอุดจมูกกันยกใหญ่
เออ
ค่ะ
ไอ้อีกตัวหนึ่งไม่ได้มืออุดจมูกมันเอาผ้ามาปิดจมูกเลย
โอ้โ
โอ
ตกอก
ห้
ย
ตกใจเพจทัพบกทันกระแสเลยออกมาแฉไอ้แม่เฮ้ย
ไม่รู้เรื่อง
อุดผิดที่แล้วกันเฮ้ยแต่มันดุเดือดนะมันเหมือนคนป่าเลยมันขว้างหินขว้างไม้ถล่มไอ้รถ
เออ ครับ
LRAD ของเรา
โอ
โอ้โห
แต่สุด้ท้ายงานนี้พักยกชั่วคราวพูดคำเหตุการณ์ท่านเห็นสั้นๆจริงๆมันกินเวลาตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นมา
ค่ะ
ครับ
มันหยุดมันเบามันโผล่มันหยุดมันเบามันโผล่อย่างนี้จนกระทั่งถึงเวลาช่วงเย็นด้วยซ้ำไป
เออ
จีโน่ไปด้วยไหมเอาไหม
ยิงฉีดให้ไส้แตกเลยนะเอาความดัน
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
แรงดันเอาให้สูงที่สุดเปลือ
อ๋อ
งน้ำ
กับคนแบบนี้อะไรก็เปลืองจริงๆนะ
คนแบบนี้ ไม่คู่ควรอ่ะ
จริงค่ะคุณผู้ชม